คาเฟ่ลับเปิดใหม่ย่านบ้านนาเดิมสุราษฎร์ที่ยกกรุงโรมมาไว้กลางเมืองบ้านนา ข้างนอกดูธรรมดาแต่เข้ามาด้านในสวยมากค่ะทุกคน แล้วอาหารเครื่องดื่มราคาไม่แพง แถมมีคลับโต๊ะสนุกลานเบียร์สนามเด็กเล่นให้เล่นด้วย มาแล้วจ้า เลี้ยวซ้ายมาจากสี่แยกบ้านนาเดิม ขับตรงมาเลยยูเทิร์นสังเกตดีๆลานสนามกว้างๆร้านจะอยู่ขวามือ วันนี้ขอยกความดีความชอบให้คนขับเลยค่ะ สุ่มมาเจอคาเฟ่ลับกลางบ้านนาเดิม ชื่อว่า The Area Cafe and Snooker ค่ะ เปิดประตูเข้ามาด้านในเป็นคาเฟ่สไตล์กรุงโรมสีดำ มีเบาะกำมะหยี่ตกแต่งด้วยกระจกทรงโค้ง ใครสายถ่ายรูปปัก map เตรียมผ้าหน้าผมมาถ่ายรูปกันได้เลยค่ะ ส่วนอาหารขนมเครื่องดื่มไม่พูดถึงไม่ได้ มีให้เลือกครบทุกอย่างเห็นสไตล์ราชนิกูลแบบนี้แต่ราคาเริ่มต้นแค่ 10 บาทเอง ประเดิมกันด้วยอาหารจานเดียวกับข้าวผัดรถไฟ 60 บาท ข้าวหมูทอดกระเทียมไข่ดาวจานนี้ 75 ข้าวหน้าปลาแกะจานนี้ 89 ของทานเล่นอย่างเฟรนช์ฟรายชุดละ 79 mix snack ชุดนี้ 109 บาท เมนูสปาเกตตี้ของเขาก็จัดเต็มค่ะ จานนี้สปาเกตตี้คาโบนาร่าแซลมอน 199 จานนี้สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล 129 บาท มาลองเมนูสเต็กกันบ้างกับสเต็กหมูพริกไทยดำจานนี้ 199 เสิร์ฟมาให้ครบเลยทั้งเฟรนช์ฟรายสลัดและขนมปัง ส่วนจานนี้สเต็กปลาแซลมอนก็ 199 บาท ได้ข่าวว่ากินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่แต่ฟ้าไม่ยอมเป็นไพร่ก็ขอสั่งมาแบบจัดเต็ม ประเดิมกันด้วยปังครีมสตรอเบอรี่ 79 บาท น้องมีความ yummy หอมสตรอเบอรี่มากเวอร์ต่อกันด้วยเมนูขายดีวาฟเฟิล mix berry 149 และวาฟเฟิล The Area Special 199 เครื่องดื่มแบบ colorful มีครบหมดทั้งกาแฟสมูทตี้และเมนูเย็น ใครจะสั่งแก้วแบบกลับบ้านก็มีนะคะ ไม่คว่ำไม่หายไม่ตายละติน อีกหนึ่งโซนสำหรับสายกิจกรรมห้ามพลาดมาที่นี่คือครบจบในที่เดียว คือโซนโต๊ะสนุกค่ะทุกคน โซนนี้จะเปิดตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไป มา hang out กับเพื่อนมาเล่นชิลๆกับแฟนกับครอบครัว หรือถ้าอยากเล่นแบบ private ก็มีโซนห้อง VIP เล้าคอยให้บริการ ยังค่ะยังไม่หมดยังมีโซนด้านนอกที่เป็นลานเบียร์ มาช่วงตอนเย็นๆบรรยากาศดีมากให้ feel เขาใหญ่เลย มีดนตรีสดด้วยนะคะ จะมีทุกวันศุกร์และวันเสาร์ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ฟ้าอยากแนะนำคนสุราษฎร์ให้ลองไปเที่ยวกัน บรรยากาศดีอาหารอร่อยแถมคาเฟ่สวยต้องที่นี่เลย The Area Cafe and Snooker Club สุราษฎร์ธานี